สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับช่อง YouTube นะครับโชคดีพรีวิวสตูดิโอนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องดอกลำโพงมือสองนะครับผมจาก ร้าน หมอลำมือสองนะครับผมอยู่ใน Facebook นะครับ TikTok แล้วก็ทาง YouTube นะครับอันนี้ เราได้เป็นดอกมือสองมาครับ ผมจะแกะกล่องให้ดูครับว่าสินค้าข้างในข้างในกล่องนี่เป็นยังไงบ้างครับ มาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เราได้มาสองดอกนะครับ เป็นดอกทำมือสองนะครับ มาดูพร้อมกันครับ อขออนุญาตแกะกล่องที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับ ก็ห่อมาให้เราอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นกันกันกระแทกนะครับ โอ้ มาเริ่มเทิมเลยครับทุกคน ใหญ่มากครับ นี่ครับ อ๋อ มาดูครับสภาพสินค้า อู้ ใหญ่เอาเรื่องนะครับทุกคน อันนี้เป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับทำนะครับ นี่ครับโครงหล่อนะครับ อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ เราได้มาดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นดอกมือสองครับ ถ้าเป็นดอกมือแรกเนี่ยประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย นะครับทำนะครับ ถ้าซื้อในช่วงโปรโมชั่น หรือว่าช่วง แคมเปญต่างๆ ก็น่าจะได้ไม่เกินดอกละ สองพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นดอกทำ อู้หนักมากครับทุกคน นี่ครับ โครงหล่อ อย่างสวยนะครับ อันนี้ได้มาจาก หมอลำมือสองนะครับผม เป็นดอกมือสองนะครับ นี่ครับ โอเคครับ อันนี้ดอกแรกนะครับ โอเคครับ ดอกแรกผ่านไปนะครับ มาดูดอกที่สองบ้างครับ คลิปนี้นะครับเป็นไลฟ์นะครับ ไลฟ์นี่คือจะเห็นแบบ real time เลยนะครับทุกคน โดยไม่ต้องโดยไม่ได้ตัดต่อนะครับ ถ้าเป็นไลฟ์นะครับ จะเห็นแบบ real time เลยนะครับทุกคน กล่องนี่เป็นกล่องของ พี อาร์ ครับ ดอก พี อาร์ แต่เอามาใส่ทำนะครับ ก็ ใส่ได้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูดอกที่สองครับ ดอกที่สองนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตซูมนะครับว่ามันไกลนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นดอกที่สองนะครับ ดูครับสินค้าเรียบร้อยไหมครับ อ๋ออันนี้หงายหน้าขึ้นนะครับ ดูครับ นี่ครับ สภาพสินค้าก็ โอ้โอเคมากครับทุกคน นะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืม ทักไปได้นะครับ ผมสำหรับหมอลำมือสองนะครับอันนี้ จัดส่งสินค้าได้เรียบร้อยมากครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเราจะมาลอง test นะครับ อันที่จริงเขาก็ test ให้ก่อนส่งแล้วนะครับ นี่ครับ อู้ หนักเอาเรื่องมากครับทุกคน นี่ครับ ดอกทำสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ โครงหล่อนะครับ อันนี้ดอกมือสองนะครับ ในราคาหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ดอกสิบแปดนิ้วนะครับทำนะครับ นี่ครับ อู้ หนักครับทุกคน นี่ครับ สินค้านะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ไลฟ์นี้ นะครับ ไม่ใช่คลิปเป็นไลฟ์เนาะ อ่า ประมาณสี่นาทีนะครับ ไลฟ์นี้ โอเค ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผม เจอเจอกันในไลฟ์ต่อไปสำหรับช่องโชคดีพรีวิวยางโล้นสตูดิโอนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ